โอ้จะเข้าได้ไหมเนี่ย เบิร์ด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเครื่องเสียง กลางแจ้งทุกท่านนะครับ <laughs> ผมจะเสียงลงไหมเนี่ย วันนี้ผมมาตามหา โกดัง ตู้ลำโพงแบรนด์ดังนะครับของอำเภอสังขะ ไม่รู้ว่าผมเข้าถูกที่หรือเปล่านะ <laughs> เข้าไม่ถูกก็โดนยิงกันแล้ว เข้าไปดูก่อนครับไม่รู้ว่าถูกไหม โอ้มีคนอยู่เปล่าเนาะ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับว่ามีคนอยู่ไหม ผมมาที่โรงงาน ตู้ลำโพง WR ครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์หลังรถโบ๊ท WR วงเจริญมิวสิกครับ เห็นแต่ไม้อัด ทำไมเงียบจัง อยู่ที่บ้านโพนทองนะครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงบุรีรัมย์ครับเฮ้ยสุรินทร์ครับ พูดผิด <laughs> จานบอยอยู่ปะเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์บอยอยู่ไหมครับ ไหนเนาะอาจารย์ สวัสดีครับ <laughs> อาจารย์หาเกือบหลงทางเดี๋ยวอาจารย์
เพิ่งมาจากสุรินทร์เดี๋ยวผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นี่ครับอาจารย์บอย เจ้าของ WR ครับวงเจริญมิวสิก อาจารย์ไปสุรินทร์มาบ่
ครับ
อ๋อไปทำธุระในสุรินทร์
ไปทำครับไปพาแม่ไปหาหมอ
อ๋อ
เด็กเด็กไปเปิดเครื่องแล้วไปเมื่อกี้แหละ
ไปเปิดที่ไหนครับอาจารย์
ที่บ้านตะเรวกับบ้านน้ำซับ
อ๋อสองหน่วยบ่วันนี้
ช่องไหน หกล้อนั่นแหละไปทั้งสอง
อ๋อ สรุปแล้วคืออาจารย์อยู่นี่ประจำ
อยู่นี่ครับโรงงานเพิ่งมาทำอยู่นี่หมด
แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์อ่ะผมถามหน่อยก่อนจะเป็น WR เนี่ย ทำอะไรมาก่อนครับอาจารย์
เมื่อก่อนผมก็ เก็บมะพร้าว
อ่า
ขายผลไม้
ครับ
ครับทำมาทุกอย่าง
โอ้สุดยอดอาจารย์
ครับ
แล้วอะไรโดนใจให้มาเปลี่ยนเป็นถึงได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับอาจารย์
ไอ้เครื่องเสียงเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเล่นมากับพ่อ
อ๋อ อืม
ครับเล่นมา ตู้ผีตู้อะไรก็ตีตู้ทั่วไปนะครับ
ครับ
ตีไม่ได้คิดว่าจะมาขาย
อืม
ครับแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกันกับพวกเด็กๆนี่แหละน้องๆเขาว่าพี่ตู้พี่ดังนะลองเอาไป
ครับ
demo ดู
ครับ
ครั้งแรกอยู่ที่ปราสาทตุ้มหนึ่งขายได้นางงานเลยครับ
อ๋อ
อันนั้นรุ่นแรกรุ่นที่สองที่สามอันนี้รุ่นที่สี่
อ๋อนี่เจนสี่แล้วเนาะอาจารย์
ครับเป็นรุ่นที่สี่รุ่นที่หนึ่งปล่อยไปแค่8รุ่นที่สองปล่อยไปแค่6ใบ
ครับ
รุ่นที่สามนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก6กว่าใบ6ใบนั่นแหละประมาณนั้น
อืม
ครับอันนี้รุ่นตัวนี้เป็น HD ตัวท็อปสุดเลยก็ 2,000 กว่าใบ
โอ้
สุดเดียวเนี่ยครับ <laughs> นี่แหละตุ้มตัวนี้เลยครับ
โอ้ มาตุ้มตุ้มตัวนี้เลยเนาะอาจารย์
ครับผมตัวนี้
อาจารย์เป็นคนสังขะเหรอครับ
ผมเป็นคนที่นี่นี่บ้านเกิดผมแต่อยู่นู่นบ้านแฟนแต่ก่อนโรงงาน2 ปีนู่นอยู่นู่น อยู่บ้านแฟนแล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่โรงงานเนี้ยเพิ่งมาอยู่หลังปีใหม่นี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละครับในโรงงานผมเลยเพิ่งทำใหม่
เพิ่งทำใหม่เนาะอาจารย์
ครับเนี่ยมาอยู่หลังสงกรานต์นี่แหละไอ้ปีใหม่นี่แหละครับ
แต่ก่อนตรงนี้ยังไม่ได้สร้างใช่ไหม
ยังครับ
เป็นพื้นที่เปล่าๆเป็นที่สวน
ใช่ครับเป็นที่ปลูกมัน 9 ไร่ครับ
ที่ไร่ปลูกมันเนาะ อ๋อ
9 ไร่อันนี้ที่ของแม่ให้ผมหมดครับ
เอาตรงนี้ไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนี่ครับที่เห็นมันเนี่ยครับ
อ๋อแต่แล้วทางเข้าล่ะอาจารย์
นี่แหละครับ
ทางเข้าคือเป็นของญาติพี่น้องหมดเลย
ใช่ครับเขาซื้อขายกันแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยแบ่งเป็นทางเข้าเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ
สะดวกสบายเลยเนาะอาจารย์อยู่นี่
ครับเวลาอยู่นี่เราลองเครื่องลองอะไรก็ไม่ต้องไปรบกวนใครนะครับ
อ๋อใช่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 
ครับลงสีลงอะไรทำดึกถึงดื่นนะเด็กมันทำก็นี่ห้องนอนเวลาเด็ก
อ๋อทำห้องนอนให้พวกทีมงานไว้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าอาจารย์สุดยอดมาก
<laughs>
อาจารย์นี่ส่งไปทางไหนนี่สี่ใบนี่
ตัวนี้ล็อตนี้รอส่งลาวครับ
โอ้ไปทางลาวเหรออาจารย์
ลาวประมาณเกือบ1,000 ใบเลยด้วยครับ
ส่งไป
ใช่ครับ
สปปนะ
ใช่ครับประมาณ500 กว่าใบ ตอนนี้ครับ
ส่วนมากไปแถวแถวแขวงไหนครับ
แถวเวียงจันทร์
เวียงจันทร์เลยนะ
เพราะว่าผมมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่เวียงจันทร์ ร้านรุ่งเรืองมีเดียครับ
อ๋อ อืม
ครับตั้งแต่เริ่มแรกอยู่กับแกนะครับแกใช้ตู้ผมตั้งแต่เริ่มไม่รู้จักกัน ครับตอนนี้แกเป็นตัวแทนก็สั่งตู้ไปตลอด
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ประเทศลาวอันดับหนึ่ง
โอ้
ครับตอนนี้
พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับที่ชมทางช่อง YouTube บองHDZนะครับเผื่อมีนะครับแต่น่าจะมีแหละถ้าสนใจตู้ WR นะครับนี่ทางลาวก็ทางสปป.ก็มีนะครับ
ก่อนสงกรานต์นี่ก็ ก่อนสงกรานต์นี่ส่งไป เฉพาะเดือนเมษาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ50กว่าใบ
ส่งไปทางสปป.
ใช่ครับ
ที่เวียงจันทน์นะ
ที่เวียงจันทน์
ครับ
ที่เวียงจันทน์เลยแล้วก็ทางนี้ก็ช่องเม็ก
ช่องเม็กก็มีส่งไป
ครับ จะมีตัวแทนขายสองที่ครับถ้าลูกค้าทางนี้ส่งสั่งผมก็ส่งไปทางนี้ถ้าทางนี้ก็ส่งไปทางนี้เลย
ครับ โอ้ อาจารย์ได้เครือข่ายทางสปป.เนาะ
ครับ
แล้วฝั่งเขมรกัมพูชาของเรายังมีไหม
ทางกัมพูชาก็ ตอนนั้นผมกำลังตีตลาดตีอยู่ช่องจอมเนี่ยแหละครับทางเขมรช่องจอมเนี่ยเขาชอบมากครับแล้วตอนนี้เจอโควิด
ครับ อ๋อ
เขาที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะเอาแบบเป็นเซตเลยเซตผับ
เป็นเซต
4x4 เปิด 8x8 แบบพร้อมเปิดอย่างนี้นะครับ
อ๋อเขาจะสั่งแบบพร้อมเปิดไปเลย
ครับผมเขียนยอดเขียนอะไรไว้ให้แล้วเขาจะเอาแล้วครับ 8x8 200,000
ครับ
200,000 ต้นๆตอนนี้เจอโควิดมา
ก็เลย stop ก่อน
ก็บอก ใช่ครับบอกว่าขอ stop ก่อนก็เลยหยุดยาวเลย
อ๋อ
ผมกำลังตีตลาดลงกัมพูชาแล้วนี่แหละครับ ไปเปิดตลอดครับถ้าติดตามผมนะครับ
ครับ
ครับผมจะไปเปิดอยู่ที่ช่องโจม ตลาดบ้านด่านเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ครับนั่นแหละผมจะไปขายไปเปิดร้องเปิดโฆษณาให้เขาบอกดังมากเพราะคนกัมพูชามาวิ่งมาดู
นี่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยือนถึงที่เลยนะครับ คืออาจารย์บอยแกจะอยู่ทำตู้อยู่ที่นี่นะครับตลอดครับถ้าใครมาที่โรงงานก็จะมาเจออาจารย์บอยนะครับ ส่วนทีมงานเขาก็จะออกงานครับเปิดเครื่อง นี่ฮะ ดูเนื้องาน งานดิบนะครับตัวนี้
ส่งไปหมดครับหลังสงกรานต์ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โห
เดี๋ยววันที่20ก็ไปบ้านอะไรบ้านตะมุงเนี่ย
โอ้ตารางงานนะครับนั่น
16ใบ นั่นแหละ อันนี้เมื่อกี้มันทำเสร็จแล้วก็ไปผมไม่ได้เจอกันกับเขาเลย
<laughs>
มาถึงเห็นงานวางไว้ไปหายเลย
ทีมงานหายหมดบ่
หายหมดเลย
ดูตารางงานนะครับ
ลุกหน่อยนะ
ดู เป็นธรรมดาครับ อาจารย์แล้วทำไมตั้งชื่อเป็น WR ครับ
WR ย่อมาจากวงเจริญเป็นนามสกุลผมครับ
อ๋อ เป็นนามสกุลเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นนามสกุลผมเป็นนามสกุลวงเจริญก็เลยใช้ชื่อว่า WR ย่อมาจากวงเจริญนั่นแหละครับก็เลยตู้ตัวนี้ก็เลยได้เป็นชื่อ
อ๋อ
WR
ครับ
แบบไม่ซ้ำใครแน่นอน
ครับ
ครับนั่นแหละก็เลยตู้ตัวนี้เป็น WR
แล้วถ้าขึ้นตู้เนี่ยอาจารย์ขึ้นคนเดียวหรือว่ารอทีมงานเข้ามาก่อน
ทีมงานครับคือแบ่งแผนกกัน
อ๋อต่อ อ๋อ
แผนกใครแผนกมันอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับคนงานผมก็ จัดจัดนิดๆ
อ๋อ เนาะเราเป็นหัวหน้าเขาเนาะ
ครับ
นี่ ผู้ผลิตคิดค้นครับ
มัน
อาจารย์ต้นคิดนี่ WR นี่คิดได้ยังไงถึงเป็น WR เนี่ย ที่แรกอ่ะ
ตอนที่แรกอ่ะ ทำเป็นออเดอร์สี่อ่ะ
อ่า
ครับเป็นเราก็ดัดแปลงมานั่นแหละครับ
ครับ
ดัดแปลงไปมาไปมา ก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนห้องเปลี่ยนขนาด
อ่า ครับ
ครับแล้วตอนนี้ ให้เด็กอ่ะมันจับไว้
ครับ
จับแล้วไล่ห้อง
ครับ
จับไล่ห้องไล่หน้ากาก คือหาจุดใช่ใช่หาจุดที่ดีที่สุด
ความห่าง ครับ
จับสามรอบจับไปจับมา <laughs> รัดแล้วก็ยึดถอดแกะเข้าแกะออกครับกว่าจะมาพอตอนนี้
อ๋อ
เรารู้แล้วว่าจุดเสียอะไรยังไงอย่างนี้ครับก็เลยได้ปุ๊บก็ปล่อยตุ้มหนึ่งก็ได้เลยครับ
ครับครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ
ใช่ครับยากมาก
ที่อาจารย์ทำกว่าจะเป็น WR ทุกวันนี้ก็คืออันนี้ Gen 4นะครับ
ครับ
เป็นรุ่นที่4นะครับ
รุ่นที่สี่
รุ่นที่4นี่คือตูมเดียวเลยนะครับ คืออาจารย์มีรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับแล้วก็ มาบูมที่รุ่น4นะครับ
รุ่นที่สี่นี่ตลาด ฮิตเลยแหละครับ
สุดยอดอาจารย์ยอดรวมที่ทำแล้วก็ส่งออกเนี่ยณตอนนี้ที่ขายในไทยแล้วขายส่งไปต่างประเทศเนี่ย ทั้งหมดกี่ใบแล้วครับ
คร่าวๆนี้น่าจะ2,000ครับ
2,000 ใบ
2,000ใบครับตอนที่ก่อนสงกรานต์น่าจะประมาณ1,800เอ้ย1,900 1,900กว่า
ใน ครับ ครับ
อันนี้ส่งไปก็น่าจะเดี๋ยวหลังไอ้นี่แหละเดี๋ยวให้เขารวมน่าจะ2,000ใบ
นับตั้งแต่ตอนไหนครับอาจารย์นับตั้งแต่ปีใหม่วะ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยเนาะ
ตั้งแต่เริ่มใบที่หนึ่ง
ใบที่1เลยใช่ไหม
อันนี้ได้3 ปีปีนี้ครับ
อ๋อนี่คือ WR นี่คือ3ปีกับปีนี้
ครับ3 ปีครับ3 ปีปีนี้
โอ้สุดยอดครับ
วันที่7 เมษา
ครับ
ครับเริ่มผลิต
7 เมษาเมื่อ3ปีที่แล้ว
ใช่ครับอันนี้ป
อันนี้ปี 64
ีสี่ น่าจะ6 61 62นี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับประมาณนั้นครับแต่ผมใช้ตู้มาแล้วผมเล่นมาตั้งแต่เด็กครับ เล่นมากับพ่อแต่พ่อเขาเลิกเขาอายุเยอะแล้วก็ให้ผมสานต่อผมก็สานก็ทำตู้ไปเรื่อย
แล้วอาจารย์ได้พักไหมช่วงระหว่างที่พ่อเลิกเนี่ยอาจารย์ได้พักที่ว่าอาจารย์ว่าไปขายของเนี่ยอาจารย์ได้พักเรื่องเครื่องเสียงไหม
ๆไม่ได้พักคือเรารับตังงานบวชงานแต่งเนี่ยแต่เราไม่ได้ทำขาย
อ่า อ่า
ครับก็ไปเรื่อยๆมีงานติดต่อผมก็ไป
อ๋อคือเครื่องเสียงอาจารย์ตั้งแต่พ่อท่านเหนื่อยเนาะท่านพักแล้วก็อาจารย์ก็รับช่วงต่อยังเล่นเครื่องเสียงอยู่แค่ไปประกอบอาชีพอย่างอื่นเสริม
ครับ ใช่ ใช่เล่น ใช่ครับเสริมใช่ใช่
คือยังไม่ได้ทำตู้ขาย
จังครับยัง
อ๋อ
เก็บมะพร้าวตามบ้านนี่แหละครับ
ครับโอ้อาจารย์
มะพร้าวแล้วก็ขายผลไม้เงาะทุเรียน ไปเอาที่จันทบุรีครับสู้ชีวิตครับ
เนาะ ทุกวันนี้ก็คืออยู่กับตู้แล้ว
อยู่เลยครับทุกวันนี้ตั้งแต่ดังมาก็ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> จนมีทีมงานเซลล์มาอยู่บอกเอออย่าลืมเก็บมะพร้าวด้วย
<laughs> แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะคิดตู้เป็นของตัวเองอีกสักไอเขาเรียกอะไรนะ อีกจากตัวหนึ่งไหมหรือว่าจะทำแค่ WR
ตัวนี้ทำไว้แล้วครับ
อ๋อทำไว้แล้ว
ครับ จะมีรุ่นที่สองอีกครับ
จะเปิดตัวหรือยังครับอาจารย์
ยังครับ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เต็มตลาด
อ๋อต้องรอคือเรา
ใช่ครับ
ต้องการตลาดก่อนเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้มีแต่ทำไม่ทันครับ เอาง่ายๆครับ
อ๋อเอา
ครับ ยอดสั่งเนี่ยโอ้ย <laughs> ขนาดหลังสงกรานต์แค่เพิ่งวันที่18 19นี่ก็เจ้าเดียว32ใบ
สุดยอดครับอาจารย์
<laughs> แค่ออเดอร์เลยครับเนี่ยยังเหลือที่ค้างเลยครับเหลือที่ค้างเนี่ย
เอาเป็นว่า FCWR วงเจริญมิวสิกนะครับก็ต้องรอเนาะ แต่ว่าอาจารย์แกคิดอีกสูตรไว้แล้วแต่แกยังไม่เปิดตัวนะครับก็น่าจะนานอยู่เพราะต้องรอให้
นานครับนาน
ตัวนี้แบบ อิ่มตัวก่อนเนาะครับ
ใช่ครับประมาณ2-3 ปีได้
เนาะอาจารย์เนาะ ขอบคุณอาจารย์มากครับวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมชมที่ถึงโกดังเลย
ครับ
อยู่ที่อาจารย์อยู่ที่ไหนนะที่บ้าน
บ้านพลทอง
ตำบลด่าน
ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์ครับผม เขาอยากติดต่อเกี่ยวกับตู้ลำโพงเนี่ยอาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนครับ
ทาง Facebook ก็ได้ครับ พิมพ์ไปว่าไอวงเจริญมิวสิก
วงเจริญมิวสิกเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ
ครับทาง Facebook
ครับผม
ครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
เอามีด้วยเหรออาจารย์
นี่ครับ
ช่องอะไรครับ
WR วงเจริญมิวสิกครับ
ได้เดี๋ยวผมคนหนึ่งเลยจะไปกดติดตามให้
<laughs> ขอบคุณครับ
เบอร์โทรครับอาจารย์เบอร์โทร
0901816893
ครับผม วันนี้รบกวนเวลาของอาจารย์เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพิ่งมาจากธุระ ได้เจอกันพอดี
ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากไว้ด้วยครับ FC แฟนคลับ WR นะครับสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ของอาจารย์ ที่ผมขึ้นไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรที่อาจารย์ไว้ให้แล้วก็ไปติดตามYouTube ของอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับวงเจริญมิวสิกเนาะอาจารย์เนาะ
WR วงเจริญมิวสิก
อ๋อ WR วงเจริญมิวสิกครับ
ครับผมทาง
ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ